ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ GI แก่ผู้ประกอบการข้าวหอมมะลิอุบลราชธานี คาดเพิ่มมูลค่าสินค้าชุมชนในพื้นที่อีสานใต้ เพิ่มช่องทางการตลาด และเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการให้เข้มแข็ง พร้อมกับขยายตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์
ยืนอยู่ตรงนี้แหละก็ไปภาพไม่สวยเลย
นายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ GI แก่ผู้ผลิตและผู้ประกอบการข้าวหอมมะลิอุบลราชธานี พร้อมตรวจเยี่ยมกระบวนการผลิตสินค้าณวิสาหกิจชุมชนผลิตข้าวกล้องปลอดสารบ้านสร้างมิ่งอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีโดยครอบคลุมทั้งข้าวเปลือก ข้าวกล้อง และข้าวขาวที่แปรรูปมาจากข้าวหอมมะลิพันธุ์ข้าวขาว ดอกมะลิ 105 และกข15 ปลูกในฤดูนาปีเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ลักษณะเด่นคือเมล็ดข้าวเรียวยาว ข้าวมีสีขาวใสเป็นเงามันวาว เมื่อหุงสุกจะมีกลิ่นหอม และมีความเหนียวนุ่ม และมียางข้าวเหนียวปนเล็กน้อย เนื่องจากมีพันธุ์ข้าวเหนียวเจือปนอยู่ในพื้นที่แปลงนา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ขึ้นทะเบียนสินค้า GI ไทยแล้วทั้งสิ้น 134 ราย ซึ่งสินค้า GI เหล่านี้ล้วนเป็นสินค้าชุมชนที่มีคุณภาพและมีลักษณะพิเศษ อันเป็นผลมาจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ผสมผสานเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น จนทำให้สินค้ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค โดยในการลงพื้นที่อีสานใต้ครั้งนี้ กรมต้องการผลักดันให้เกิดการคุ้มครองสินค้า GI รายการใหม่ๆ เพื่อยกระดับสินค้าในชุมชนท้องถิ่นให้เข้มแข็ง และจะบูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน จัดทำระบบควบคุมตรวจสอบคุณภาพสินค้าให้ได้ตามมาตรฐาน รวมทั้งส่งเสริมช่องทางการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปในโอกาสนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญในการใช้ประโยชน์จากระบบการคุ้มครอง GI พร้อมมอบแนวทางการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า โดยชี้ให้เห็นว่าในภาคอีสานมีสินค้า GI หลากหลายรายการที่มีคุณภาพและมีศักยภาพในการแข่งขัน สามารถขยายตลาดไปยังต่างประเทศได้ จึงมอบกรมทรัพย์สินทางปัญญาดำเนินการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการให้มีความพร้อมอย่างสูงสุด ซึ่งจะสามารถยกระดับสินค้า GI ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และปลูกเศรษฐกิจชุมชนของไทยให้ดีขึ้นต่อไป